휩 승연 내게 좀 되게 피 딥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  내게 좀 되게 피 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้าของเพลงดิบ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 เพลงดิบดิบไม่กินสุกนะครับของโยยอนจาก Girls' Generation นั่นเอง ในตอนนี้นะครับชาวเน็ตนั้นเนี่ยทึ่งกันมากๆเลยหลังจากที่โยยอนนั้นออกมาโชว์หุ่นเพรียวของเธอนะครับหลังจากที่บอกแฟนๆว่าลดน้ำหนักไปได้ถึง 9 กิโลกรัมสำหรับการคัมแบ็กมินิอัลบั้มเต็มชุดแรกของโยยอนในเพลง Dip นี้นะครับซึ่งวิธีการลดน้ำหนักครั้งนี้ของโยยอนที่ทำไปได้ถึง 9 กิโลนะครับโยยอนบอกว่าเธอนั้นกินดิบไม่กินสุกเอ้ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เป็นไปตามชื่อเพลงที่แฟนๆนั้นแซวกันว่าโยยอนนั้นกินดิบๆไม่กินสุกนะครับ แต่ว่าเรื่องราวนี้เองเกิดขึ้นหลังจากที่คิมโยยอนนะครับได้มีการโพสต์รูปลงใน IG ส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพที่เธอนั้นเนี่ยเซลฟี่กับกระจกใส่ชุดสีแดงนะครับ แล้วก็กระโปรงยีนสีดำนั่นเอง โยยอนนะครับได้โพสต์รูปชุดนี้พร้อมกับแคปชั่นที่เขียนเอาไว้กับภาพนี้ว่าฉันแสดงขณะฟังเสียงเชียร์ของเหล่าโซวอน นี่เป็นเรื่องที่ดีและฉันดีใจมากๆที่ได้พบกับพวกคุณและในการแสดงโชว์เพลง Dip พวกคุณเปิดไฟอยู่ ซึ่งรูปในเซตนี้นะครับโยยอนนั้นเนี่ยก็ลงหลายรูปมากๆเลยเป็นรูปเซตในชุดเดียวกัน พร้อมกับถ่ายรูปเซลฟี่กับกระจกเงา ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นกระจกจากในห้องซ้อมนะครับโยยอนนั้นเนี่ยน่าจะไปซ้อมเต้นสำหรับการขึ้น stage เพื่อโปรโมทเพลง Dip นั่นเอง ซึ่งในชุดนี้แล้วก็รูปเซตนี้เองนะครับแฟนๆเนี่ยเห็นว่าโยยอนนั้นเธอมีหุ่นที่ผอมเพรียวมากขึ้นกว่าเดิม ดูตัวเล็กลงมากๆและเอวของเธอนั้นเนี่ยก็เล็กลงจากเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งที่มาของหุ่นผอมเพรียวนี้จากโยยอนนะครับเธอก็บอกว่าเป็นการลดน้ำหนักจากเดิมเนี่ยลงมาถึง 9 กิโลกรัมเพื่อเตรียมตัวสำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้ เพื่อจะได้ใส่ชุดดีๆสวยๆออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เห็นแล้วก็รู้สึกชื่นชมเธอ ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในการคัมแบ็กครั้งนี้มานั้นเนี่ยหุ่นดีมากจริงๆ ไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหนชุดแบบไหนก็สวยมากๆ โดยเฉพาะชุดสีชมพูนะครับที่ดูเรียบง่ายมากๆ แต่ก็มีเพชรประดับเป็นใยแมงมุมเนี่ยเกาะอยู่ตรงหน้าอก ชุดนี้เนี่ยจึ้งมากจริงๆนะครับแฟนๆเนี่ยชื่นชมม๊าฮโยยอนกันในทุกลุคของเพลง Deep นี้เลยทุกลุคเนี่ยมาเอาอยู่มากๆเลยจริงๆนะครับแฟนๆหลังจากที่ได้เห็นรูปนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของโยยอนกันหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าโยยอนดูสวยขึ้นมากๆ และก็ดูสวยขึ้นในทุกๆวันทุกๆการคัมแบ็กในการปล่อยเพลงโยยอนเธอก็จะเสิร์ฟลุคใหม่ๆให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอยู่เสมอ ไม่มีใครที่เบื่อกับการคัมแบ็กของม้าเลย เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงนั้นแปลกแล้วก็เก๋มากๆ ชวนฟังแล้วก็ติดหูดีจริงๆ และก็ยังมีแฟนๆหลายๆคนนะครับที่ชื่นชมว่าโยยอนนั้นเธอหุ่นดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ เธอคงจะออกกำลังกายอย่างหนักแล้วก็รักษาหุ่นของเธอเป็นอย่างดี การคัมแบ็กครั้งนี้โยยอนมีหุ่นที่สวยขึ้นกว่าเดิมจริงๆ แต่นอกจากจะมีแฟนๆนะครับที่เข้ามาชื่นชมความสวยของโยยอน และก็แสดงความยินดีกับการจะขึ้น stage โปรโมทเพลง Deep เนี่ยก็ยังมีแฟนๆอีกบางส่วนที่ออกมาพูดกันนะครับว่าไม่อยากให้เหล่าแฟนคลับนั้นโฟกัสไปที่หุ่นหรือว่าน้ำหนักของ ศิลปินนะครับอยากให้แต่ละคนนั้นเนี่ยโฟกัสไปที่ผลงานเพลงแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ศิลปินนั้นจะปล่อยออกมาหลังจากการ comeback จะดีกว่าเพราะว่าเรื่องน้ำหนักหรือว่าเรื่องหุ่นนี้ในสมัยนี้นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากๆไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมหรือว่าจะอยู่ในหุ่นรูปร่างไหนก็ตามพวกเขาสามารถดูดีได้ด้วยความมั่นใจแล้วก็ศิลปินนั้นควรสนับสนุนในเรื่องของผลงานเพลงและก็ผลงานต่างๆมากกว่าที่จะคอยมาคอมเมนต์หรือว่าติดตามเรื่องรูปร่างหน้าตานะครับและสำหรับม๊าโยยอนเนี่ยแฟนๆก็บอกว่าเธอนั้นได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าโยยอนนั้นไม่ได้มีดีเพียงแค่เรื่องการเต้นนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยหลายๆเพลงที่ผ่านมาแล้วก็หลายๆผลงานที่ผ่านมาของโยยอนไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของ Girls' Generation หรือว่าจะเป็นโยยอนนะครับที่เดบิวต์เป็นศิลปินโซโล่และก็ยังอยู่ในสถานะของ DJ HYO นะครับเธอนั้นก็เป็น member อีกคนของ Girls' Generation ที่มีความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องรวมไปถึงรูปร่างหน้าตาของเธอนั้นเนี่ยตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้นะครับทุกคนนั้นเนี่ยก็ชื่นชมมาโยยอนกันหมดแล้วไม่มีใครมาคอยโฟกัสเรื่องหน้าตาหรือว่าหุ่นของโยยอนกันเหมือนแต่ก่อนแล้วอยากให้แฟนๆหลายๆคนนั้นที่ยังคงกังวลเรื่องหุ่นหรือว่าเรื่องน้ำหนักของโยยอนรวมไปถึงเรื่องรูปร่างหน้าตาของโยยอนนั้นเนี่ยเลิกกังวลกันได้แล้วนะครับอยากให้มาโฟกัสที่ผลงานของโยยอนที่ดีทุกเพลงเลยจริงๆรวมไปถึงผลงานต่างๆของโยยอนไม่ว่าจะในฐานะของศิลปินเดี่ยวหรือว่าโยยอนจาก Girls' Generation และก็ DJ HYO นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวที่แฟนๆพูดถึงโยยอนกันในตอนนี้นะครับโยยอนก็ปล่อยเพลงใหม่มาแล้วสำหรับเพลง DEEP เพลง title จากมินิอัลบั้มแรกของคิมโฮยอนจาก Girls' Generation นะครับใครเป็นแฟนคลับของโยยอนและก็ Girls' Generation นั้นก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการ comeback ครั้งนี้ของโยยอนรวมไปถึงการ comeback อีกครั้งหนึ่งนะครับของ Girls' Generation ที่จะมาในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับอัลบั้มเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์15 ปีของ Girls' Generation ยังไงถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับคิมโยยอนแล้วก็ Girls' Generation เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ